ขอมือขอมือก่อนขอมือเร็วแล้วขอมือขอมือนะอ่ะเก่งมากเลยรูปหล่อรูปหล่ออีกข้างหนึ่งลูกอีกอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวไม่ให้กินอีกข้างหนึ่งลูก ขอมือก่อนขอก่อนเออไหน โอ้ยกินอย่างเดียวเลยฮะ อ่ะอ่ะรูปหล่อกินแล้ว อืม อืม นี่ขอมือแม่ก็ขอมือคนนี้ก็ขอมือคนนี้เดี๋ยวให้กินมานะเดี๋ยวให้กินมานะนะขอมือ ขอมือขอมือก่อน ลูกชิ้นโอ้โหทำไมนะ วันนี้ดื้อจังเลยนะลูกฮะ อ่ะอ่ะให้ไม้หนึ่งนะอ่ะ อืม ค่ะ พอได้แล้วนะลูกสอนมาแล้ว